เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ เดือน มาให้ มาที่นอนก่อน
ไม่เป็นมือแล้วเหรอ เป็นมือแล้วเหรอ ไม่ยอมใส่ผ้า มือแล้วมือหลุดหมดแล้ว เรือเจ็บ เรือเจ็บมือก็กังวลก็ต้องระวังมือระวังมือ มือก็ไม่นิ่ง ครบใช่ไหม ใครยังไม่มีกระเป๋า มีใครยังไม่มีกระเป๋า มีหมดแล้วใช่ไหมโอเคครับกระเป๋าของเรานี่บางคนไม่มีไอ้ที่แขวนใช่ไหม เดี๋ยวเราหาวิธีการเอานะครับ เพราะว่าพวกเรานั่นแหละทำให้หายเพราะฉะนั้น หาเนี่ยอาจจะหาสายแบบอาทิตย์นี่ก็ได้นะครับสาย ขัดสายกระเป๋าสายอะไรนะครับ นะไปหาหรือไปหาไอ้ที่แขวนที่ก็ได้ครับเพราะว่าวันนี้ เราคงจะไม่ถือลูกไปอย่างนี้นะครับพอเวลาเรายิงอ่ะนะ มันเขาจะไม่ให้วางนะครับเพราะว่ามันจะเกะกะคนอื่น ครับมันจะอันตรายงั้นให้เราไปวันนี้เดี๋ยวครูจะให้อุปกรณ์พวกเรากลับไป เอากระเป๋าไปเอาคันธนูไปเอาลูกกลับไปครับเพื่อไป ทำให้มันเรียบร้อยพร้อมใช้งานลูกธนูของเราเอาไปติดชื่อเดี๋ยวครูพตินปริ้นให้แล้วนะครับถ้าทันติดวันนี้เดี๋ยวก็ติดวันนี้ถ้าไม่ทันก็เอาไปติดที่บ้าน นะครับนะ เดี๋ยวเอาออกครับแบบนี้มันหนักมันจะมีผลต่อการยิงของเรานะเราต้องอย่าไปติดผ้าล็อกนะครับ นะมันจะทำให้ลูกหนักแล้วมันจะมีผลกับการยิงของเราเดี๋ยวครูพตินทำให้ ติดสติ๊กเกอร์แบบเบาๆ ครับ นะแล้วเราเอา <coughs> ไปติดแล้วก็ วัน วันอะไรนะ วันอาทิตย์ วันอาทิตย์เราเจอกันที่นี่ 7 โมงตรง อาคารเก่านะครับรถตู้รอฝั่งนู้น เพราะนั้นวันนี้ให้เอาอุปกรณ์กลับบ้านเลย จะไม่มาเปิดประตูนี้แล้ว ครับเอาอุปกรณ์กลับบ้านเลยแล้วก็วันอาทิตย์ไปเจอกันที่โรงรถตู้ฝั่งอาคารเก่า ใส่ชุดพละ นะครับรองเท้าผ้าใบรองเท้าผ้าใบไม่จำเป็นต้องเป็นรองเท้าพละขอให้เป็นผ้าใบห้ามใส่รองเท้าแตะเด็ดขาดนะครับจะใส่รองเท้าหล่อรองเท้าอะไรก็แล้วแต่เราครับ พารองเท้าแตะไปได้ครับเผื่อละหมาดเผื่ออะไร นะแต่ห้ามใส่รองเท้าแตะลงแข่งเขาไม่ให้ลงสนาม นะครับแล้วก็ครูบอกพวกเรามาก่อนหน้านี้ว่าพยายามอย่าให้เจ็บนะครับเนี่ยไม่นาบิดท้ายๆยิงหลุดเลยเพราะอะไร เพราะว่าเจ็บมือพอเราเจ็บมือเราจะกังวลทันทีเลยพอเรากังวลเราก็จะพยายามทำไม่ให้ลูกมาเสียดสีกับมือเรา พอเรา ระวังมือ ลูกมันก็หลุดเป้า มันครูบอกว่าเราเวลาซ้อมเนี่ย สำคัญกว่าเวลาแข่งอีกนะครับ เราซ้อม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 พอใกล้วันแข่งพรุ่งนี้จะแข่งแล้วดันมาเจ็บมือวันนี้แล้วมันไม่ได้หายภายในวันเดียว อันเวลาซ้อมเนี่ยเราระมัดระวังอย่าให้เจ็บ นะครับ นะมีอะไรที่สามารถป้องกันได้ก็ป้องกันมีผ้าล็อกมีถุงมือมีอะไรก็ใส่ พอเราไม่เจ็บแล้วนะพี่ ตอนที่ไม่เจ็บมือเนี่ย เห็นไหม ข้าวได้คะแนนทุกที่แต่พอเราเจ็บมือเราจะกังวลทันทีเลย กังวลจะตั้งลูกยังไงจะปล่อยลูกยังไงไม่ให้มันเสียดสี ตรงที่เราเจ็บที่เดิมที่เราเจ็บอยู่ พอเราระวังตรงนี้ ลูกมันก็หลุด แล้วก็ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับถ้าใครไม่มีถุงมือนะก็ให้เตรียมผ้าล็อกไปด้วยนะครับเตรียมผ้าล็อกไปด้วยอย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยไปยืมของเพื่อนก็ได้ มันแสดงถึงความ ไม่พร้อมแสดงถึงความไม่เป็นมืออาชีพนะครับนักกีฬาธนูนะครับนะมีสติตั้งแต่ก่อนไป อะไรที่จะต้องพาไปมีสติตั้งแต่ก่อนไปนะครับไม่ใช่เพิ่งจะไปตั้งสติตอนถึงสนามแล้ว อันก่อนไปนี่เช็คก่อนเลยว่าวันนี้เราต้องพาอะไรไปบ้าง นะครับก่อนจะออกจากบ้านเช็คเลยลูกธนูเราพร้อมแล้วยังหัวธนูหลุดไหมนกหลุดไหมนะครับจะให้พาลูกของเราไปเดี๋ยวลูกสำรองเดี๋ยวครูพาไปเองนะครับลูกของเราที่ ให้มาใหม่เนี่ยนะครับเราพาไปจบนะครับ นะ